เอ้ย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  ยังไงครับ ยังไงครับ เรียบร้อยหรือเปล่าครับ เรียบร้อยหรือเปล่าครับ เทป เทป ไหวปะ คิดว่าไหวปะ ได้ไหมครับ ไปได้ไหมครับ นี่ดูครับ จะรอดไม่รอดครับ รอดไหมครับ รอดไหมครับ ไปก่อนนะ เจ็บ เจ็บ เหยียบไปก่อน เหยียบเข้าไปก่อนเลย เหยียบเข้าไปก่อนเลย มาเลย รอดครับ รอด เกือบครับ เกือบครับ
สวัสดีครับ พบกับผมช่องสตรีมนะครับ วันนี้เราจะไปเกี่ยวข้าวกันนะครับ GT 60 นะครับ มาดูครับว่าเวิร์กไหมครับ ไปสองคันครับ นู่นครับ คันหนึ่งครับ โอ้ย ไปเทส ไปเทสกันครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ เสียวมันมื่นอ่ะ เติมน้ำมันก่อนครับ เอ้ย เด็กปั๊ม เด็กปั๊มมาเติมน้ำมันให้เลย นี่ครับ ดูคันนี้ครับ เกี่ยวดันครับ เกี่ยวดัน คันนี้แต่งเต็มที่ครับ สองร่อง เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูชัดๆ นะครับ มีแต่รถหมอลำครับ โอ้ โอ้ 60 ครับ คันนี้ก็ 60 ครับ โมเต็มครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ เจ๋ <laughs> นี่ครับ ช่างจอย ช่างจอย นะครับ เดินทางไปต่อครับ ประมาณ 6-7 กิโลครับ เดี๋ยวให้เขานำครับ เราไม่รู้ทาง เอ๊ะ ไม่ใช่รถหมอลำเลยวะ รถลิเกเนาะ เอ๊ะ ช่างจอย ช่างจอย ไปกันครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนาเลยนะครับ ครับ เราได้มาถึงแล้วครับ เกี่ยวป่ายางครับ เดี๋ยวจะเดินเท้าไปนะครับ นู่นไปนู่นนะครับ มาถึงแล้วครับ โอ้โห บรรยากาศอย่างดีครับ เป็นสวนครับ เป็นสวน เราจะไปลงฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเดินเท้าไปก่อนนะครับ ดูบรรยากาศครับ เป็นสวนเลี้ยงปลา อีกคันหนึ่งจอดอยู่นู่นนะครับ มาคนละฝั่งกัน เดี๋ยวจะไปรีวิวคันนู้นให้ดูนะครับ คันนู้นโมเต็มครับ ครับ ได้มาถึงทุ่งนาแล้วครับ เดี๋ยวจะมารีวิวคันเหลืองนี่ให้ดูนะครับ มีอะไรบ้างครับ อันนี้มี อันนี้ก็เอิ้นหยัง กล่องข้อสปริงวะนี่ นี่ไหม เกลียวสปริงครับ เกลียวสปริง ปูเลสทั้งคันครับคันนี้ เลสครับ เกลียวดันครับ ข้างในก็ปูเลสนะครับ ใช่ อันนี้ก็มีคอสปริงเหมือนกันนะครับ โอ้โห คันนี้โมเต็มครับ เบาะสปริงครับ เบาะสปริง เบาะสปริงคือแข็งเตะ
แล้วก็คันนี้ก็แปลงโรลเลอร์จาก 60 เป็น 70 ครับ
แม่นบ่ แปลงนำบ่ อันนี้ก็ตะแกรงซิ่งเหมือนกันนะครับ ปูเลสครับ เลสทั้งคันครับ อันนี้ก็เขาแปลงโรลเลอร์นำนะ
แปลง
อันนี้โรลเลอร์จาก 60 เป็น 70 บ่ อันนี้สายพานรองคู่นะครับ เกี่ยวข้าวล้มสบายครับ
เป็นสปริงครับ
เดี๋ยวมาดูตอนเกี่ยวกันครับว่าจะเวิร์กขนาดไหนครับ ทีมงานยัดกระสอบ ช่างจอย ช่างจอย เอื้อกระสอบไหมนะ
ต้องเอาอยู่บ้านที่
เอายัดเร็วๆ นี่ ยัดให้มันคือแบบเซียนๆ หน่อยไหม
ทำเซียนมันเยอะมาก
นั่งขัดสมาธิยัดปั๊บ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 เร็วหน่อย เออ เออ
ช่างจอยแบบนี่ครับ ไม่รู้จักร้อนครับ ไม่รู้จักคันครับ เสื้อแขนยาวมาใส่ หมวกไม่ใส่ครับ มาตรฐานครับ
อาบแดดเนาะ
อาบแดดเนาะพอดี
ตั้งแต่ได้ผมใหม่เท่มา ยิ้มไม่หุบเลยครับ บ้านป้าเหลือง เขามาติด
โอ้โหละ ไหนถอนอยู่ อี
เขาไม่ขาย
แนวจวด ไม่ให้พ่อแม่เกี่ยว
เอา
กูภัยโควิดบ่นั่น ฮะ
โควิดเนาะ
ได้ไหน
รับไปเลยเหรอ
ไปครับ
ไป มารับคนเกี่ยวข้าว เออ สิไปรับ <laughs> ผู้ป่วยอยู่ไสนี่ มีฮอดแมส มีฮอดหยังอย่างดีเลย <laughs> สิไปรับผู้ป่วยอยู่ไสนี่
เอามา
แต่ตอนนี้เขาแต่งถึงแน่นอนมันสิโอ้ โอ้เกินตอนนั้นก็14,000เลยเว้ย <laughs> โอ้บางอันซื้อมาเจ้าสำนักเดียวกันแต่ว่าเกี่ยวบ่ได้ก็มีเลย เกิดปัญหาให้บ่เขาให้มาลองรถลองหยังเอาเวลาเปลี่ยนเซ็ตเปล่าหาหน้ามาลองมึงรถเลย เห็นบ่พังเลยนะโอ้
งานใดจะมีต่องานนี่บ่มีต่อ
ตัวไหน
เสียไหวแล้ว
ตัวไต
ปัก
เสียไหวอยู่
เสียบ
ไม่ได้ปักใหม่ปักยังไว้
ปัก
ของยายหยังคือซื้อเพิ่น ของหน้ายายหยัง
เป็นต้น
เอาซื้อเพิ่นยาย ของยายหยัง โอ้ยต่อเอาไปพักห่างปักเราตอนนี้มันก็ล่มเนาะพักห่างไปเสียบต้นเดิม เนี่ยมันตีเขานี่ตีควักขึ้น เห็นว่ามันหูดแต่พุ่นไหมโค่นต้นไหมเด้ง เห็นว่า ปึ๊บตกควักขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าควักมันตกลงเรื่อยไหน เราที่ซื้อสเตอร์มาถอดอยากลองมึง อย่าเสียมันหน่อยใจเดี๋ยวก็มา มึงประกันอีกนะอีกเลย แต่มึงมาเขาออเดอร์ทางจากมือแค่ไหน มาเลย แต่มึงกูมาเขาออเดอร์
แขนยาวเลยนะ
วันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจมาไม่ได้บอกเขา
อ๋อเสื้อหน้าพวกนี้คอยใส่หรอก หมวกก็ต้องใส่ เอกลักษณ์เขา
ใส่ยังเลย
แต่ถ้ามีแบบพวกคุ้มหนาเขาของดีหรือของยี่ห้อดีๆ ใส่อยู่
ที่หมู่หันเอาออกไปหมด
เอาเสื้อพัฒนาแต่เขาบ่ให้ดอก
มีต่ออยู่
วันไหน
เอาออกไปยัง แถวนี้แถว
เมนโบไก
นี่นะ
แต่ก่อนเนี่ย
เมนโบ
แต่ก่อนแต่ใดแต่
แถวต้นไหนต้นโน้นอยู่เลย
ต้นอะไรบ่
นี่เราเด็ก ต้นเด็ก
เมนโบคนบ้านคุยกับสิหูด้วย
โอ้ยพอใหญ่เราหูเบิดแหละ เรามาปากไก่แล้วเมื่อเช้า
ของดีบ่เนี่ยจัง
แต่โตขนาดเขาเห็นหน้าอยู่แดงเขาจำโตได้หมด แต่ว่าคันบ่ได้ปักไว้ปุ๊บหูได้ว่าอยู่นี่ลงไปหาบ่เห็น
หายาก
อื้อโตสูงซ้ำนี่แม่โตซ้ำนี่ เอ๊ะหาก็บ่เห็น
โอ้ยน้ำเขาต้น
กับผู้เนว่าเซียนเขาเขียนพิกัดเอานะว่าจากนี้เป็นแปดเก้าเขียนแผนผัง อัน พี่พงษ์ไหมไอพี่พงษ์ลูกพอ อันเด็ก โอ้ลาโมดไหม เขียนแผนผังเอาเลย <laughs> ตัวถูก แต่ ว่ามันซื้อกบนี่มานี่ยังไงหน้านี่นี่มา
แจ็คองศา แจ็คเก้าหรือวะ
แต่ลายุเขาโดนเลย เขามีราคาสำคัญโอ้จะอย่างเดียวที่เมืองไทย
อันแนวจะสีไม่ต้องแพงเนาะ
น้ำมันนะ
คือเอา
กันเอง ขายเองใช้เองก็ยังแพงเนาะ นี่ที่ตบพักเลยมือซ้ายเนี่ยตบให้ไหมมันเพี้ยนเอง เห็นบอกไปมันวัดอยู่ไหนวะ มันก็มันเอาไว้มา อ้างเลย อ๋อ แก้วอยู่ไหน
กลางไปเลย
พอแล้วไอ้เกี่ยว อ๋อเวลาไปเกี่ยวเขาโดนเลยกับมัน ลง มันสูงตามไหนเนาะ
แบบตั้งไว้เฉยๆก็ได้ตั้งเกี่ยวไปยาว แล้วตั้งหัวเลย
เขาบ่ค่อยหัวซ่าทางหน้าแล้วเขานั่งในทางหลัง <laughs> วันหาใหญ่เดียว
ฮะ ตอนนี้ยันเนาะ มันงูเว้ย
แต่เขาปีนี้เข้าใส่ตะเกียงกัน
คือบ่ เป็นอย่างมามันจะเอาออกหลายมันก็ออกเข่าหมดที่
เป็นไงเป็น ไง
ไอ้ที่เขาต้องมุงต้องเอาไปขาย
นี่ถล่มเรือไม่ขาย เทคนิคว่ะนะเทคนิคเพิ่มน้ำหนัก
หัวหน้าเขาปิดพัดลมให้ยังปิดให้บ่
บ่สำนีแหละ
มันยังขึ้นมาได้นะ มันตกคน มันสูง มันตกมาหน้าอยู่แล้วเกี่ยวทาง
ว่าดังให้หน่อยก็นะ
นี่เจ้านี่แหละยิงคอไก่ ที่ ไปยิงคอไก่ ยิงผิดขั้น ถืออีกขั้นหนึ่งคอไก่รอดยนเขายิงผิดขั้นเลย
เป็นอย่างไร
เนี่ยมาบอกใส่แต่น้ำพริกเลย
หากคิดนี่ก็โอ้ไปในส่วนคนงานหลายโอ้ตายเต็ม แล้ว
เออได้วะ ว่าอะไรเจ๊
ปวดป้วนเนี่ยบ่อยู่นี่ครับมันบ่ เอ๊ะ บ่
เอาอยู่
โอ้มันบ่ได้เปิด มันบ่ได้เปิด เออตอนนี้มัน
นี่ไงพวกไปสิพยายามเก็บเขาละเอียด
โอ้เครื่อง
ลม
หาน่ะพี่ต้นเลยวะ
มีเงาคนไปสิเอ๊ะพบมามีเงาคนเอ๊ะ
โอ้โหมันเบิ่งสูงมันรีบไปดูเด้
ต้องน้อยๆ
นี่ครับ นี่ก็จะได้ อันนี้เกี่ยวเสร็จไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ครับ 9 ไร่ 8 ไร่นะครับ นี่ก็จะย้ายไปที่ใหม่นะครับ โอ้โห ช่างจอย มาครับ ทีมงาน 60 เฮ้ย เดี๋ยวไปอยู่ วันนี้จะไปต่ออีก 8 ไร่นะครับ วันนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับ 16 ไร่ครับ สองคันครับ พรุ่งนี้ก็ไม่มีงานครับ โอ้ย ถ้าเป็นคลิปไหม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ